ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานเมนูสถานะประวัติความปลอดภัย โดยเมนูดังกล่าวจะอยู่ที่การปรับแต่งผู้ใช้ ตั้งค่าผู้ใช้ สถานะประวัติความปลอดภัยครับ สำหรับเมนูสถานะประวัติความปลอดภัย เป็นเมนูที่เอาไว้ใช้ตรวจสอบประวัติการทำงานของ User ID ทั้งหมดที่มีการลงทะเบียนบนระบบ ECOUNT เมื่อคลิกเข้ามาที่เมนูดังกล่าวแล้ว จะปรากฏรายการค้นหาให้ระบุข้อมูล ซึ่งประกอบไปด้วย วันที่ที่ทำงาน หัวข้อ สถานะ ระบบการจัดการ ID งาน การทำงาน IP สามารถระบุรายละเอียดในการค้นหาประวัติได้ตามหัวข้อที่ปรากฏข้างต้น แต่สำหรับวันที่ที่ทำงานนั้น จะสามารถระบุข้อมูลย้อนหลังได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น เมื่อกดค้นหาแล้ว ระบบก็จะแสดงรายการประวัติการทำงานตามรายละเอียดที่ระบุเอาไว้เมื่อสักครู่ครับ สำหรับช่องวันที่ทำงาน หมายถึง วันที่ที่มีการทำงานดังกล่าวนั้นๆ ส่วนรายการการทำงานจะหมายถึงประเภทของงานที่มีการทำ เช่น ส่งออก Excel พิมพ์ หรือว่าดาวน์โหลดครับ สามารถตรวจสอบ ID ที่ทำการทำงานดังกล่าวได้ที่รายการ ID หากต้องการตรวจสอบสถานะ สามารถตรวจสอบได้เช่นกันที่ช่องสถานะครับ นอกจากนี้หากต้องการดูรายการเอกสารที่เชื่อมโยง สามารถคลิกดูได้เช่นกัน โดยระบบจะดาวน์โหลดเอกสารที่เชื่อมโยงนั้นให้อัตโนมัติครับ ส่วนรายการที่แสดงเป็นแรงเงาสีแดงตรงนี้หมายถึง รายการการทำงานของ User ID ที่ถูกจำกัดสิทธิ์การพิมพ์หรือว่าดาวน์โหลดเอาไว้ แต่ยังพยายามที่จะดาวน์โหลดนั่นเองครับ ซึ่งหากต้องการจะแก้ไขสิทธิ์ในการพิมพ์และดาวน์โหลด สามารถแก้ไขได้ที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ระดับความปลอดภัย หัวข้อตั้งค่าความปลอดภัย จำกัดการพิมพ์และการดาวน์โหลดครับ หากต้องการตั้งค่าหน้าแบบฟอร์มของสถานะประวัติความปลอดภัย สามารถทำได้โดยคลิกที่ปุ่มตัวเลือกด้านบน การตั้งค่าแบบฟอร์ม หากมีแบบฟอร์มที่มีอยู่แล้ว สามารถเลือกแบบฟอร์มเดิมแล้วทำการตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลย หรือถ้าหากต้องการจะสร้างใหม่ สามารถคลิกที่รูปแบบใหม่แล้วสร้างใหม่ได้เลยเช่นกันครับ